กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับขมิ้นชันตาบีจีนะฮะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะนะฮะจุกเสียดแน่นเฟ้อ เขาเรียกว่าแสบกระเพาะท้องอืดนะฮะกระเพาะอักเสบปวดท้องอาหารเป็นพิษอันนี้ขมิ้นชันเอาอยู่นะฮะ
ครับ
พี่เต๋าโดนมาแล้วต้องไปนอนโรงพยาบาลไม่ใช่นอนหรอกไปรักษาโรงพยาบาลเกือบครึ่งคืนเลย
อืม
ก็โดนไป 5,000 รู้อย่างนี้คุณกินกับไอ้นี่ดีกว่าขมิ้นชันนะฮะแต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่มีตาบีจีนะฮะวันนี้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะตาขมิ้นชันตาบีจีเนี่ยนะครับบอกว่าใส่สารสกัดมากถึง40มิลลิกรัมใช่ไหม
ครับ ขมิ้นชัน ครับ
ถ้าเทียบกับแบรนด์
ถึง 400
400ขออภัยกับ400มิลลิกรัมถ้าเทียบกับแบรนด์ที่เป็นบดผงเนี่ยตามท้องตลาดทั่วไปที่มันขายเป็นถุงๆเนี่ยของเราจะอยู่ในลำดับที่
เออ ครับ คือมันเยอะนะ
1,600 มิลลิกรัมเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ปวดท้องบ่อยๆใครที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะจุกเสียดแน่นเฟ้อหรืออาหารเป็นพิษให้ทานขมิ้นชันไปก่อน3เม็ด4เม็ด5เม็ดเอาอยู่อันนี้กล้าพูดนะครับเพราะว่าเป็นเองกับตัวด้วยนะฮะวันนี้ขมิ้นชันตาบีจีมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ 1 กระปุกมี 30 แคปซูลด้วยกันนะครับ1กระปุกปกติ1กระปุกเนี่ยปกติราคาเนี่ยอยู่ที่290 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณเนี่ยอยากจะได้โปรพิเศษซื้อเป็นเซตเลยโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะฮะซื้อ
ค่ะ ฮะ
5 กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับหาแล้วก็เหลือกระปุกละแค่200 บาทเท่านั้นเองใครสนใจนะครับกับทางด้านของขมิ้นชันแบบนี้ของตาบีจีโทรเลยครับเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้ว
ฮะ
0957184624 0957184624 หรือที่ LINE แอดมุมขวาหน้าจอโค้ชสุขภาพดีก็สแกน QR Code มีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำกับรายละเอียดได้ติดต่อมาได้เลยนะครับ
นะฮะมากันที่ข่าวบันเทิงครับ
เราไปดูนี่ดีกว่าครับคุณนิวเคลียร์เซ็นแล้วใบหย่ากับดีเจเพชรจ้าเปิดหัวใจมีคนคุยแล้วนะครับ
อืม
ล่าสุดเองนะครับทางด้านของทีมข่าวก็ไปพูดคุยกันหน่อยสัมภาษณ์กับนิวเคลียร์หรรษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตนกับดีเจเพชรจ้าเนี่ย ก็คุยกันเป็นปีแล้วถึงปัญหาชีวิตคู่แต่แค่ไม่ได้ออกมาพูดนะฮะตอนที่ออกมาโพสต์ก็คือสภาพจิตใจเนี่ยดีขึ้นมามากแล้วก็ยอมรับว่ายากมากในการตัดสินใจในครั้งนี้ที่เราเห็นข่าวกันไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากจะล้มเหลวในชีวิตของการแต่งงานนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนิวเคลียร์ก็คิดด้วยสติแล้วนะครับไม่ได้ใช้อารมณ์แต่สุดท้ายก็ไม่ได้จริงๆตอนนี้นิวเคลียร์และก็ดีเจเพชรจ้าเนี่ยยังเป็นพ่อและแม่ของไทก้าครับก็ไม่ได้รู้สึกขาดอะไรไปจึงว่าไม่ต้องห่วงตรงนี้นะฮะส่วนสาเหตุที่เลิกกันเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยอยู่กันไม่ได้จากที่ไม่เคยเนี่ยใช้ชีวิตด้วยกันก็ต้องมาอยู่ด้วยกันโอ้โห24 ชั่วโมงยืนยันว่าไม่ได้มีมือที่3แน่นอนยังมีแซวๆกันเลยว่ามีคนเข้ามาคุยหรือยังจากที่ตกลงกันว่าจะเลิกกันแล้วก็เซ็นใบหย่าเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะนัดไปเซ็นกันเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานี่เองคุณแม่ก็ยอมรับว่าใจวิวอยู่เหมือนกันนะ
อืม อืม
เวลาของคนเนาะรักกันแต่งงานกัน
มีลูก
มีลูกด้วยกันพอจะไปเซ็นใบหย่ามันก็รู้สึกวิวแหละ
ค่ะ
นะแม้จะเลิกกันมาเป็นปีแล้วก็ตามครับตอนนี้นะฮะก็ ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าสภาพจิตใจดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
ตอนที่ยังมีสามีเนี่ยจะทำอะไรก็มันก็ต้องเหมือนมีแบบขอบเขตเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ตัดสินใจด้วยตัวเองได้ทุกอย่างแล้วยอมรับว่ามีคนเข้ามาคุยบ้างนะจ๊ะตอนนี้โอ้หลายคนถามว่ามีคนเข้ามาคุยไหมสรุปว่ามีคนเข้ามาคุยแล้วนะฮะแต่ว่าคุยเนี่ยก็คุยไปก่อนยังไม่ได้จริงจังอะไรยังไงนะเพราะว่าตัวเขาเองก็ ไม่รู้ว่านิวเคลียร์เองยังไม่ได้โฟกัสตรงนี้ที่อยากจะแบบไปมีคนใหม่มีแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้วันนี้พี่ไม่รู้แต่ว่าอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยสมมุติว่า อยู่ด้วยกันไม่ได้เขาก็จะเลิกกัน
อืม
มีลูกกันแล้วต่างคนก็คนพ่อเป็นแม่แล้วก็มาดูแลลูก
อืม ครับ
แล้วก็ชีวิตมันก็ต้องเริ่มใหม่
ครับ
มันก็ต้องเริ่มใหม่นะคะแต่ว่าลูกเขาก็ยังรักเหมือนเดิม
ครับไทก้าไง
เขาก็ต้องเริ่มใหม่แล้วก็ส่วนใครมาจีบอะทั้งคู่ก็เป็นคนหน้าตาดีทั้งคู่
ก็จริง
มันก็ต้องมีคนเข้ามาจีบอยู่แล้วแหละนะคะเข้ามาคุยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดเขาหย่ากันเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เขาหย่ากันนะคะเราอยากให้เขาอยู่ครองรักกันไปได้นานๆแต่ในเมื่อความรักมันถึงทางตันมันก็ต้องต่างคนต่างแยกย้ายกันนะคะแต่ว่าเขาก็ยังมีภาระก็คือลูกนี่แหละค่ะต้องรับผิดชอบกันค่ะ
อืม เออ อืม ครับ
เดี๋ยวนี้มีเยอะ
เออ
มีเยอะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันแบบถ้าตัดสินใจเลิกกันดีๆแล้วก็พูดกันดีๆอ่ะมันรู้สึกมันจบสวยแล้วมันรู้สึก happy กว่าเนาะมันไม่ต้องไปปกปิดตอนเลิกกัน
บางคนก็ตีกันบางคนก็ทะเลาะกัน
อืม
บางคนก็สารพัดสารเพ บางคนก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อืม อืม
บางคนก็ยังช่วยเหลือซึ่งกันและกันบางคนก็ยังดูแล
อืม
ซึ่งกันและกันจนตาย
จริง ถึงแม้ไม่ได้เป็นแฟนเป็นสามีภรรยากันก็ตาม
แต่มันก็อยู่มันก็ต้องอยู่ในวัยช่วงชีวิตด้วยแล้วก็อยู่ในช่วงของการรับรู้ในเรื่องราวที่แต่ละคนที่เจอกันมาในช่วงเวลานั้นด้วยว่าเขาเจอในสิ่งดีถ้าเขาเจอในสิ่งดีสิ่งประทับใจแล้วก็เลิกกันไปมันก็จะมีสิ่งที่ดีสิ่งประทับใจ
ก็ได้คิดถึงกัน
แต่ถ้าเกิดเขาเจอในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ประทับใจสิ่งที่เห็นแก่ตัวเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่าเจออีกเลย
ครับ ไม่อยากจดไม่อยากจำ
ถูกต้องค่ะนะคะ
เพราะไปบางคนไปทะเลาะกันเนาะมันก็ไม่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เซ็นใบหย่าเรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องคนคุยกันนั่นแหละครับมีคุยบ้างแต่ยังไม่จริงจังนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้น่าตกใจยิ่งกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเพราะดาราสาวคนนี้เป็นเบอร์ต้นๆของวงการ
ค่ะ
นอนติดเตียงมีข้อท่ออะไรเขาเสียบจมูกท่อหายใจระยงระยางช่วยหายใจด้วย
อ่าฮะ
นางเอกคนนั้นคือใครไปดูภาพซิขึ้นภาพหน่อย
ไหนดูซินางเอก
แม่
อ๋อเขาจะไปทำเพิ่มเขาบอกฉันแล้ว
<laughs> เล่าไหม
ไม่ได้ไม่ก็แกไปจะไปทำอัพหน้าเพิ่มอีกเวอร์ชันหนึ่งแกบอกว่าทำตอนนั้น
ทำอีกแล้วเหรอหน้าแผลเก่าไม่หายดีเลย
เขา เป็นพรีเซนเตอร์
หรอ
เขาจะไปดึงหน้าดึงหน้าดึงอะไรอย่างนี้ไงแล้วก็เย็บนู่นเย็บนี่ วันนั้นสัมภาษณ์ไลฟ์สดคุณแม่คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าทำเพิ่มอีก
พวกคุณผู้ชมดู ดูแบบนี้อาจจะยังดูไม่ออกบางคนก็อาจจะดูออกคุณแม่สิตางศุ์บัวทองนั่นแหละครับ
เออ ค่ะ
คือเท่านั้นเนี่ยคือโพสต์ภาพขณะกำลังนอนอยู่บนเตียงแล้วก็มีท่อช่วยหายใจแล้วก็ร่องรอยคล้ายการทำศัลยกรรมปรากฏอยู่บนใบหน้าครับแล้วก็มีแคปชั่น moment ดังกล่าวบอกว่าห้ามปลุก ห้ามปลุกนะ ซึ่งไม่เพียงแต่ภาพดังกล่าวเกิด
ถ้าปลุกแล้วคุณแม่จะหันมาสะบัดอีกนะคะ
แต่หลายคนก็โอ้สงสัยว่าแม่เป็นอะไรกันแน่ทำอะไรอีกเนี่ยแม่ต้องทำศัลยกรรมอีกหรอหรือแม่ป่วยหรือแม่เป็นอะไรหรืออะไรยังไงหรืออะไรยังไงเพราะว่าเห็นตอนนี้มีปัญหาจะเครียดแล้วน็อกไปหรือเปล่า
ค่ะ ไม่เครียด
สรุปแล้วแม่ไป
ทำหน้า
ทำหน้าใหม่
ทำศัลยกรรมแกบอกแล้ววันนั้นไลฟ์สดกับแก
อัปเกรดเนาะปังปุริเยเบอร์ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูกัน
อัปเกรดหน้า นะเขาอัพหน้าใหม่เพราะว่าคราวก่อนเนี่ยไปทำรู้สึกว่าเสริมคางเนาะแล้วก็ยกเย็บนู่นเย็บนี่แต่ว่ามัน
เย็บตรงนี้ขึ้นด้วย
ต้องทำหลายแบบเพราะว่าศัลยกรรมเนี่ยบางทีมันทำในขั้นตอนมันทำผ่านไป30วันแล้วมันก็ ยังมันต้องแก้เพิ่มเติม
ต้องไปดึงล้างอีก
มันต้องดึงอีกมันต้องดึงอีกด้วยวัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องดึงไปเรื่อยๆอ่ะดึงจนตึงอ่ะ ดึงจนแบบว่าหน้ามัน
เปี้ย
เปรี้ยนะคะ
เงาวับเลยนะ
แล้วบางคนก็แบบว่าเขาไม่เคยบางคนก็เขาไม่ทำศัลยกรรมหรือว่าเขาไม่เคยทำศัลยกรรมเขาก็จะตกใจไงทำอะไรมาทำไมน่ากลัวจังแต่คนถ้าเขาทำศัลยกรรมแล้วเนี่ย มันจะมีความหวังที่ปลายอุโมงค์ว่า
ว่า
ฉันจะมาสวยฉันจะเกิดใหม่ฉันจะกลับมาสวย
เอาหน้าเจ็บอีก3 ครั้งจะเป็นอะไร
ถามว่าเจ็บไหมแล้วแต่คนบางคนก็ไม่เจ็บ
โอ้ยเนี่ยเป็นไงล่ะ
บางคนก็เจ็บ
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะเลิก
บางคนก็เจ็บบางคนก็ไม่เจ็บ เพื่อนพี่เต๋าหลายคนมักจะบอกว่าไม่เจ็บแล้วก็จะเสพติดแต่ก็ว่าไม่ได้เงินก็เงินเขาหน้าก็หน้าเขาตัวก็ตัวเขาผิวก็ผิวเขา
ถูก ถูก
เขาอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลย ไม่ขัดศรัทธาแล้วก็ทำเนี่ยเขาใช้หมอโรงพยาบาลที่มีคุณภาพ
อือฮึ
ไม่ใช่หมอกระเป๋าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาผ่าตัดไปบางทีเนี่ยหลายคนบอกว่าหน้าดีอยู่แล้วไปทำทำไมแต่บางทีเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นจุดบกพร่องซึ่
อืม
งหมอเนี่ยดันไปพูดเปิดใจแล้วดันไปโดนจุดบกพร่องตรงนี้มันก็เลยทำให้
อืม อยาก
อยากไม่ได้อยากตัดสินใจทำ
บางตอนแรกบางคนอาจจะลังเลใช่ปะ บางคน
ลังเลทำดีไม่ทำดีทำดีไม่ทำดีขอศึกษาดูก่อน
กลัว กล้ากลัวกลัว
พอหมอพูดเสร็จปั๊บเปิดใจมันทัดใจปั๊บ
ปุ๊บ ทัชมันทัชใจ
กูทำ
<laughs> ทำเลย เอาเลยหมอมันเลย
มีหมอคนหนึ่งนะ
รับมีดรอเลย
พี่เต๋าบอกเลย ถ้าเขาทำก็ทำนะแต่ถ้าเขาบอกว่าหน้าดีอยู่แล้วเขาไม่ทำเขาก็ไม่ทำนะ
ครับ
โรงพยาบาลบางมด
อืม
เจ้าของเก่าชื่อตอนนี้ลูกชายแกดูแลแล้วแต่เจ้าของคนเก่าชื่อหมอโตสุรสิทธิ์
ครับ
เวลาแกพูดอ่ะ แกจะดูหน้าเราแล้วแกเป็นคนที่ดูโง่เฮงด้วย บางคนเป็นเศรษฐีอยากจะทำจมูกใหม่แกบอกแกไม่ทำให้
อืม
จมูกของคุณเนี่ยแต่เขาจมูกเก่าของคนนั้นเขาไม่โด่งนะคะแต่ปลายเขาเชิด
อืม
จมูกของคุณเป็นจมูกรับทรัพย์เป็นจมูกมหาเศรษฐี
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่ทำ
เออ
แล้วห้ามทำเด็ดขาด
เออห้ามด้วย
ห้ามทำ หรือบางคนเนี่ย พูดทัดใจมากเลยมันเป็นปมในใจ หน้าสวยคิ้วสวยตาสวยจมูกสวยหมดเลยทุกอย่างสวยหมดเลยติดอย่างเดียวบนหน้า ทำไหม
อืม
คือฉันรู้เลยว่าหมอคนนี้จิตวิทยาด้วยหนึ่งแล้วก็เป็นหมอที่มีศาสตร์ในเรื่องของศิลปะ
อืม
และเป็นหมอที่ เหมือนคุยแล้วเปิดใจคนไข้อ่ะ
อืม
โอ้เธอเชื่อไหมฉันตัดสินใจอยู่ปีหนึ่งอ่ะ คุยกับหมอคนนี้หมอโตเนี่ย
อืม
ทำ
ได้ไปทำอะไรมา
ไม่บอก
หรอผ่ากีแน่ๆ
อยากมาก แต่เขาบอกว่าเจ็บแม่ก็เลยไม่อยากทำ
<laughs> ผ่าไปเถอะ
แม่จะผ่าทำไมในเมื่อแม่มีของแม่อยู่แล้ว ของแม่เป็นทรงกระบอก
อ๋อ อุ้ย
โอ้มันควรจะข้างผ่า
ผ่ามา
เป็นกากบาท
แล้วก็ผ่า
กีอ่ะ
เยี่ยวทีนี่เป็นไง
ไม่ต้องเยี่ยว
ทำไมอะ
เวลาเยี่ยวเขาจะเยี่ยวอีกช่องทางหนึ่งประตูหลัง
ช่องไหนอะ อ๋อเหรอเยี่ยวขี้รูเดียวกัน
รู้เดียวกันไปเลยนั่นแหละ เวลาเจอแวมไพร์เปิดเลย
เออ
แวมไพร์กลัว
แสงมันออกมาเลยไหมลำแสง
ออกมาเลย
ลำแสงในลำเทียน
อีโอมนี่ถ้าทางจะตื้นเวลาผ่าแล้วอะ
ทำไมอะ
เพราะเล็กไม่ใหญ่
เล็กนิดเดียว
ตื้น
ตื้นเนาะ ไปทำให้ใหญ่ได้ไหม
นะคะ ไม่รู้
ทำไมอะ
ไปถามหมอเองแต่หมอแกไม่ทำแล้วแกให้ลูกชายแกทำแล้วตอนนี้
เออ
หมอโตอะ
ครับ
ทัดใจกูมากเลยแล้วตอนทำแล้วนะ ไม่เจ็บไม่เจ็บสักพักเอาพยาบาลมาล็อกกูโอ้อะไร
อืม <laughs> ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เออ
แป๊บเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
15 นาทีเสร็จ
เออ
อุ้ยอะไร
เออ
พี่เต๋าเข้าแป๊บนึงนะคะยาชาอ๋อมีฉีดยาชาด้วยเหรอ
เออ เออ
เข้าใจมันต้องฉีดอ่ะ
เออ
โอ้แต่ยาชาเข็มแรกอ่ะ
อืม
เข็มแรกอ่ะ
เออ
จึ้งเลยอ่ะแต่ว่าหลังจากยาชาเข็มแรกจึ้งประมาณ3
เออ
วินะ
อ่า
แล้วก็ปกติแล้ว
อ่า
พอหลังจากนั้นนะกระถวยก็เมาในรถกับน้องฝึกงานไปกับน้องฝึกงาน
เออ
เมานู่นเมานี่เมานั่น
เมาไปเรื่อย
ลืมกินยา
เออ
โอ้ย โอ้ย โอ้
เหมือนฤทธิ์ยาชาหมด
ย โอ
การบวมอักเสบก็เกิดขึ้น
้ย ไม่เห็น
แต่
ดาวล็อกหมดเลย
เออ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
เออ แล้วหลังจากนั้น
ปังปุริเย่
ฟังปุริเยไปเลยนะฮะ
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนต้องขอขอบคุณขมิ้นชันตาบีจีครับ
วันนี้นะฮะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของระบบกระเพาะระบบลำไส้หรือใครที่เบจุกเสียดแน่นเฟ้อแสบกระเพาะกรดไหลย้อนตัวนี้ช่วยได้กับขมิ้นชันตรา BG นะฮะวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่น1กระปุกมี30แคปซูลด้วยกันครับปกติ1กระปุกราคา290 บาทแต่วันนี้มีเซ็ตโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะจ่ายน้อยบอกว่าขายดิบขายดีมากขายดีจริงๆถ้าใครสนใจเป็นเซตแบบนี้มีจำนวนจำกัดรีบเลยครับซื้อ5กระปุกราคาเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วครับ095 718 4624 095 718 4624 หรือที่สแกนโค้ดสุขภาพดีได้เลยนะครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ